คุณพระวันนี้คุณหญิงอยากมานั่งเล่นที่ริมบึงจังแต่วันนี้คุณหญิงอ่ะก็แต่งตัวมางามเช่นดอกบัว
อืม
คุณพระว่ายังไงบ้างเนี่ยวันนี้คุณหญิงสวยไหม
สวยมากค่ะคุณหญิง
แต่วันนี้เนี่ยมันเหมือนแบบรู้สึกว่าขาดอะไรไปบางอย่างคุณพระว่าไหม
เอ่อน่าจะเป็นท่านขุนนะ
ท่านขุนใช่ไหม
ใช่แหละ
คุณหญิงรู้สึกว่าท่านขุนเนี่ยน่าจะเวียนวนอยู่แถวแถวนี้แต่
มาแล้ว
นั่นเสียงใคร
เสียงขุนเอง
อ่ะ ท่านพาใครมาท่านขุนวันนี้
นี่ไงแขกรับเชิญของเรา เป็นไง
แหมนี่ท่านขุนหรือท่านพญาเนี่ย
อื้อหือ
น่าจะเป็นพญาเทครัวนะ
อู้เหน็บแนมซะด้วย <laughs> นี่คือแขกรับเชิญแหมจริงๆพูดถึงพญาเทครัวอยากเททั้งสองครัวเลยทีเดียวแต่ละครัวเนี่ยขาวโบ๊ะเหลือเกิน
อือหือ แหม
แล้ววันนี้เนี่ยจะแนะนำให้คุณหญิงรู้จักได้หรือยังทั้งสองคนนี้เป็นใคร
เอาได้สิก็พามาหานี่ไง
อ่ะถ้านั้นก็เชิญนั่ง
อ่ะเชิญนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนะอ่ะนั่งก่อนเลยนั่งก่อนนั่งก่อน
ท่านขุนก็ลุกขึ้นก่อน
เอ้าทำไมอ่ะ
เราจะได้นั่งก่อน
อ๋อนั่งก่อนนั่งหลังโอ้ยตลกจังเลยนะเนี่ยเดี๋ยวตลกอีกทีเดียว
ท่านก็ให้นางนั่งก่อนสิ
แหมจริงๆเลยเชียวกำลังจะตบมุกอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน ไป มาละเดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักทั้งสองสาวนี้ นี่คือคุณหญิง
สวัสดีค่ะคุณ
ส่วนคนรูปหล่อก็คือคุณพระ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพระ
สวัสดีค่ะ
ส่วนสองสาวนี่คือแขกรับเชิญของเราครับพี่น้องครับ
เป็นใครกันบ้างเราวันนี้
เป็นสาวสวยทั้งสองท่านบอกเลยว่ามากคุณภาพเหลือเกินสาวสวยท่านแรกนะครับพี่น้องครับน้องอีฟอภิสย
สวัสดี
สวัสดี
า
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนคนนี้นะฮะลำยองน้องหินห
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
า
ะ
ค่ะ
แขกขุนเอง
อ่ะท่านขุน
ครับ
คุณหญิงได้ชื่อเสียงนางนามของคุณลำยองเนี่ยมานานแต่วันนี้รู้สึกอยากฟังเพลงคุณลำยองจัง
รู้สึกว่ามีเกวงดังอยู่หลายเพลงเหมือนกันเอออยากจะให้น้องลำยองเนี่ยลองแพลม
แซม
<laughs> เอ่อแย้มเขาเรียกอะไรนะเอ่อ sample แล้วกันเออ
อ่าแต่ว่า
sample เพลงสักหน่อยนึงได้ไหม
ท่านขุนคะท่านหญิงคะชุดลำยอง ไม่สามารถร้องได้
มันยาวไปใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าปกติแล้วมันไม่
มันมันบอกไปเหรอ
มันต้อง
ค่อยยาวขนาดนี้มันต้องประมาณนี้อะไรอย่าง
มันต้องสั้นเสมอหู
คือคือคือขอแบบสักหน่อยหนึ่งได้ไหมอ่ะแค่แบบแค่แบบนิดนิดหน่อยก็ได้เอานิดเดียวอ่ะนิดเดียวนิดเดียว
นิดนึงนะคะ
นิดเดียวค่ะ
เออ
นิดเดียวนะคะ
อันนิดเดียวพอนะ
ขออนุญาตนะคะ
ฟังนะเออไม่ต้องเต้นก็ได้ถ้าเต้นลำบาก
น้องสีไปเฮ็ดให้เบิดสุยางปากคอคิวคางทางสัญญกรรม สีไปเฮ็ดไปทำไปทำมองใดดำก็ให้
โอ้โห
มันขา
ปรบมือให้คุณลำยองหน่อยค่ะ
โอ้โหแล้วบอกว่า
เกรงใจชุดค่ะ
ชุดที่บังคับนี่เต้นไม่
นิดเดียวเหรอเนี่ย
นี่ขนาดนิดเดียวนะคะแล้วถ้าเยอะๆเนี่ยจะขนาดไหน
ถนัด แล้วเต้นไปมากกว่านี้เดี๋ยวเรือนคุณหญิงพัง
เออ
พอก่อนดีกว่า
อ่ะแล้วท่านที่สองล่ะ
อ่ะน้องกิฟ
ค่ะตอนนี้ก็มีแบบว่าเป็นพรีเซนเตอร์ครีม
เป็นพรีเซนเตอร์ครีมครีมอะไรเหรอคะ
ครีมทาผิวค่ะครีมทาหน้า
โอ้คุณหญิงอยากทาจังเลยค่ะแล้วแล้วโดย character ส่วนตัวของน้องอีฟเนี่ย
อือหือ
อ่าวันนี้เนี่ยใส่ชุดไทยรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้กับชุดไทย
ค่ะก็รู้สึกแบบว่าไม่ได้ใส่มานานแล้วนะคะก็พอใส่แล้วแบบ
รู้สึก
สวยมากสวยมากเมื่อกี้เดินขึ้นมากับท่านขุนเนี่ยคุณหญิงยังตะลึงเลยค่ะ
ใช่
เนาะ
เพราะว่าการใส่ชุดไทยบางทีมันเหมือนบังคับนะ
เหมือนใจสั่งมาว่าวันนี้เฮ้ย
บัง มันเหมือนบังคับให้ต้องเดินอย่างนี้ต้องแบบมีผ้าม่านมีทรงเพราะผู้หญิงสมัยก่อนก็จะมีสง่าเวลาเดินก็จะแบบ
ก็ต้องเป็นมาดคุณหญิงอย่าง
ใช่ต้องมีท่
อะไรอย่างนั้น
นี้
า
อ่า
เพราะโดยชุดมันบังคับ อันนี้ คนหรือกระปุกตั้งฉายนะ
คุณหญิงถ้าไม่เต็มเดินไม่ได้
อย่าว่าคุณหญิงนะ
คุณพระก็ชอบแบบเต็มเต็มถ้าไม่เต็มคุณหญิงเดินไม่ได้
คุณพระก็ชอบ เต็มไม้เต็มมือ
ใช่
แหมเคาะกันทั้งคืน
รู้
ถามน้องอีฟดีกว่า
อ่ะ
อ่ะก่อนจะมาเป็นอีฟรู้สึกว่าเป็นเอ่อ ของหนังสืออะไรนะ
แม็กซิมค่ะประกวดแม็ก
อ่ามิน้อง
อ๋อ
ซิม
อีฟแม็กซิม
เป็นแม็กมิสแม็กซิม
ใช่ค่ะแม็กซิม
มิสแม็กซิมนี่คือต้องเซ็กซี่ใช่ปะขอลุกยืนยืนหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยอย่างนี้เป็นแม็กซิมได้ไหม
โอ้ยเป็น maximum ได้อย่างเดียว
ซิม แม็กซิมัม
ขอ please stand up นิดนึงค่ะ
เออนี่เป็นไง
เป็นไงคะ
โอ้ ก็ โอเคอยู่นะ
โอ้โห
แต่พอดูคุณหญิงปั๊บก็ sit down
ไอเนี้ย แน่นดี ไอนี้ล้น
ล้นไปเลอรักล้น
อ่ะน้องอีฟก่อนอื่นเลยที่จะมาเป็นมิสแม็กซิมเราต้องทำไง
แม็กซิมเนี่ยค่ะเป็นเวทีแรกเลยที่แบบว่าเข้าสู่วงการบันเทิง
ท่านขุนท่านขุนเวลาท่านขุนตัดสินแม็กซิมท่านท่านตัดสินอะไรเป็นชิ้นแรก
เข้าไปเลย บึบบับ
บึบบับ
ขาว
ขาว
อวบ
อวบ
หุ่นดี
ไหนไหนน้องอีฟลองบึบบับให้ดูหน่อย
ไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่ใช่คือแล้วแต่ดุลมิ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 
ดุลพินิจท่าน
อ่า ต้องถามเขาว่า
ท่านต้องไปเรียนภาษาไทยใหม่นะท่าน
แม็กซิมเนี่ยเขาใช้อะไรตัดสินว่าคนนี้ต้องได้รางวัลคนนี้ต้องได้ที่หนึ่งสองสามสี่
คือจริงๆอะถ้าเกิดคนแบบว่าภายนอกมองอะเออเขาจะมองว่าต้องเป็นแบบต้องเซ็กซี่ต้องโป๊หรือต้องอะไรเงี้ยแต่คือจริงๆแล้วอะไม่ไม่ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะก็คือแบบต้องมีความแบบว่าเป็นตัวของตัวเอง
เออเกณฑ์เขาอะ เออ โอ้โหนี่แต่ว่าประกวดหลายเวทีเหมือนกัน
อืม
ประกวดตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ตั้งแต่สิบห้าเลยค่ะ
ตั้งแต่สิบห้า
ใช
โอ้โหที่ผ่านเวทีมาเยอะเหมือนกัน
่ ใช่ค่ะ
ขึ้นไปปุ๊บเขาเอาชนะเลยหรือยังไง
ไม่ค่ะก็คือต้องผ่านการแบบคัดเลือกอะไรเงี้ย
แสดงว่าเราต้องดูแลรักษาสุขภาพและหุ่นเรือนร่างของเราอยู่ตลอดเวลา
ค่ะอันนั้นก็เป็น ส่วนสำคัญเหมือนกัน
ประกวดตอนนั้นอายุสิบห้า
สิบห้า
แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้
เหลือสิบสี่อีกครั้ง
เอ๊
หยอกหยอกหยอก
แล้วอะไรแล้วอะไรทำให้มาประกวดหรือเป็นเพราะใจสั่งมา
เฮ้ย สามเพลงอะนะ
สามเพลงก็พอจะรู้แล้วสิ
สามเพลงแล้วนะ
อ่ะครั้นี้เนี่ยคุณหญิงอยากรู้ว่าน้องอีฟเนี่ยใช้ความสามารถอย่างไรที่ได้ตำแหน่งมา
ก็คือเดินแบบอะค่ะเพราะว่าเพราะว่า
เดินแบบอ่ะเดินโชว์หน่อยค่ะ
ใช่ก็เดิน
อ่ะ
ถ้าเดินชนกล้องจะหาเลยนะเนี่ย
สองหมุนสามหน่อยค่ะอ่า
โอ
เนั่งค่ะ ผ่านไหมท่านว่า
โอ้โหผ่านตั้งแต่เดินเข้ามาแล้ว
อยากจะทราบว่าคุณลำยองเนี่ย มีผลงานอะไรบ้างครับตอนนี้อยากรู้แล้ว
ชอบเสียงชอบเสียงคุณพระ <laughs> อ่ะน้องลำยองน้องหินห่าว
ครับ
ค่ะ
ได้ข่าวมาว่าต่อสู้อะไรมาเยอะ บางทีอย่างอย่างที่หลายๆคนพูดนะเขามองเห็นแต่ปลายชีวิตเราโอ้อยู่ดีสุขสบายนู่นนี่นั่นแต่ที่ผ่านมาไม่มีใครรู้เลยว่าเราเจออะไรมาบ้าง
ค่ะ
อ่ะเล่าให้ฟังนิดนึง
ลำยองหนองหินห่าวแต่ก่อนก็คือเป็นครู
เป็นอาจารย์
อืมเป็นอาจารย์
เป็นคุณครูค่ะ
โอ้เป็นคุณครู
คุณลำยองกว่าจะมามีวันนี้เนี่ยต้องใช้ความอดทนกี่ขั้นคะ
ค่ะ เยอะค่ะ
เยอะ
เยอะมากเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นครอบครัว อ่าอีสานซึ่งพ่อแม่จะปลูกฝังให้เราแบบอยากเรียนให้เก่ง
อีสาน
แมน
เรียนให้เก่งๆแล้วก็เป็นเจ้าเป็นนายเป็นครูบาอาจารย์เป็น
เป็นครู
ค่ะ
ตำรวจเป็นพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เรียนอ่าสอบได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะ
อ่าเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าก็ถือว่าคุณมีความสามารถที่ที่จะไปงัดกับคนอื่นได้
ค่ะ
แล้ววันที่คุณไปงัดบนเวทีเนี่ยที่คุณประสบความสำเร็จจนถึงวันนี้คุณใช้ท่าไหนงัดคะ
ถ้างัดทำงัดเฮ้
งัดทุกวันนี้แหละ
<laughs>
ย คนละงัด
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
อ่าค่ะ
ไม่ใช่คนละงัด
ด้วยความที่เราเป็นเด็กบ้านนอก
ค่ะ
และการที่เราได้แต่งตัวดูดีได้โชว์หน้าหนังมังสาเรารู้สึกว่ามันสวยอ่ะ
มันเป็นศิลปะ
มันสวย
สวยค่ะแล้วก็เราก็อยากอยากจะเป็นนักร้อง
อ่า
ด้วยความที่สองอย่างมันไปด้วยกันไม่ได้เพราะมันโป๊
ค่ะ
อาจารย์ลำยองทำไมแต่งแบบนี้
ค่ะ ใช
อ่ะ
เป็นถึงครูบา
่
แล้ว
อาจารย์
แล้วจุดประกายอะไรเนี่ยทำให้คุณลำยองเนี่ยลาออกจากการเป็นครูหรือว่าควบคู่ไปด้วยหรือยังไง
ค่ะ อ่าถ้าไม่ลาออกเดี๋ยวเขาก็ไล่ออกค่ะ
อ่าตกลงถูกไล่ออกหรือว่าลาออกคะ
ค่ะง่ายๆลาออกก่อน
ลาออกก่อนค่ะ
คือหมายถึงว่าชิงลาออกก่อนเลย
ชิงลาออกก่อนค่ะ
ก่อนที่เขาจะมีหนังสือมาว่าคุณไม่เหมาะสมนู่นนี่นั่น
ใช
อ่่า
เอาเป็นว่าอาชีพครูเราทำมาเจ็ดปีซึ่งเราก็ทุ่มเทให้เต็มที่แล้วค่ะ
โอ้เยอะเจ็ดปีและตอนนี้คุณคุณลำยองเนี่ยร้องเพลงมากี่ปีคะ
ร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กนะคะ
ตั้งแต่เด็ก
ในในช่วงที่เป็นครูเราก็ไปร้องด้วย
ไปประกวดด้วยแล้วแล้วเราสอนวิชาอะไรตอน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 ที่เราเป็นครู
ใช่ วิชาออกแบบวิชาออกแบบ
วิชาออกแบบ
ศิลปะศิลปะ
คอมพิวเตอร์กราฟิกศิลปกรรม
โอ้โ
อ่า
ค่ะ
ห
ครับแล้วคุณลำยองหลังจากที่ลาออกจากการเป็นครูแล้วทำอะไรต่อครับช่วงนั้น
ก็ มุ่งหน้ากับอาชีพนักร้องเต็มเต็มที่เลยเพราะว่าในความคิดลำยองคิดว่าการที่เราจะจับปลาหลายมือมันไม่มีอะไรที่ทำได้ดี
โอ
อย่างมี
้
ลุง
มี
ทุลักทุเล
ลัง
มีการเอาชุดนักร้องใส่ในกระเป๋าที่เราจะไปสอนหนังสือ
ลุงละ เออ เอาแล้วทำไงอะฮะ
อืม
เพราะว่าเวลาเลิกจากสอนเราก็ต้องไปร้องเพลงเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มจะเบลอแล้ว
อืม
ค่ะเริ่มจะเบอร์
อะไรทำให้คุณเปลี่ยนทิ้งอาชีพครูแล้วมาอยู่เส้นทางบันเทิงมาอยู่บนวงการเพลงเป็นศิลปินและเป็นศิลปินท็อปของเมืองไทยณตอนนี้
จุดเปลี่ยนก็คือมันมันต้องตัดสินใจอย่างหนักเพราะว่า อาชีพครูคือพ่อกับแม่อยากให้เป็น
ค่ะ
ก็ทะเลาะกันเลยค่ะ
ทะเลาะ
นักร้อง
ทะเลาะกัน
กันเลย
นี่เราอยากเป็น
ค่ะนักร้องคือเราอยากเป็น
อืม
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 มันมันให้เลือกตอนนั้นคือเป็นตัวเงินเลยมาวางให้เราเห็น
ดีนะตัวเงินไม่มีตัวเงินตัวทองไม่ใช่
ค่ะตัวเงิน
ตัวเงินอย่างเดียว
เป็นตัวเงินให้วางให้เราเห็นเราก็มานั่งค่ะมานั่งคำนวณว่าไปร้องเพลงเราได้แค่นี้ไปสอนเราได้อย่างนี้เราไม่ได้ถูกเงินเดือนของอาชีพครูนะคะ
ตัวทำเงิน อืม
แต่ว่ามันไม่พอที่เราทำให้เรามีทุกสิ่งทุกอย่าง
เงินที่ก้อนแรกที่เราได้มาเนี่ย
อืม
จำนวนเท่าไหร่ที่ทำให้เราเนี่ย
เยอะกี่หลักกี่หลักเอางี้เลย
กี่หลัก
ก็ไปร้องศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ได้วันละสามพัน
วันละสามพันเนี่ยสำหรับคนบ้านนอกคน
อืม
ค่ะ
อีสานเนี่ยก็สูง
ค่ะในถึงมันสูงแล้วก็
อ่า
เดือนหนึ่งก็ได้ไปร้องสามวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เราต้องตีรถมากรุงเทพ
อืม
ค่ะ
มาร้อง
อ๋อมาร้องถึงกรุงเทพคุณมีความพยายามมากอันนี้
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้ว คุณลำยองกับคุณอีฟเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอาหารไทยบ้างไหม
ทำนะคะชอบทำ
ทำทำเป็นทำเป็นกับข้าวหรือทำเป็นอ่าของว่างหรือยังไง
ค่ะเป็นกับข้าวค่ะแต่คือเมนูถ้าเกิดเมนูแบบว่า signature ก็จะเป็นเอ่อผัดหมี่โคราชเพราะเป็นคนโคราช
กับข้าวเป็น เป็นแกง อ่า ผัดหมี่โคราชหนูเป็นคนโคราชใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณลำยองล่ะคะชอบทำอาหาร
โอ้
อ่า
อะไรบ้าง
นี่ส้มตำ
ส้มตำ
ส้มตำ
ค่ะตำทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ
นี่ผมไปทำผมไป
ตำทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ
ทานบ้านเขาบ่อยเดี๋ยววันนี้ได้ข่าวว่า
จะตำให้ดู
จะตำให้ทีมงานกินด้วย
ใช
จะตำไม่ทำ
่
กำลังคุยได้อรรถรสออกรสออกชาติเลยสองสาวนี้คุยสนุกไหมฮะ
ใช่ คุยสนุกมากครับ
คุยสนุกมาก
เดี๋ยววันหลังเนี่ยเราจะให้เขาโชว์ฝีมือทำอาหารให้กิน
อ่า
แต่ตอนเนี้ยอยากให้ฝากผลงานก่อนทั้งสองท่านอ่ะน้องอีฟก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ค่ะผลงานตอนนี้นะคะอีฟก็เป็นพรีเซนเตอร์ของครีม V by Korea นะคะก็อยากจะฝากให้แบบว่าลองใช้ดูค่ะ
อ่าค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะคะอ่าเบอร์โทรเนี่ยนะคะอยู่ข้างล่างนะคะอ่ะพี่ลำยองบ้าง
อืม
ค่ะลำยองก็ขอฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดด้วยนะคะเพลงสวดส่งค่ะแล้วก็ซิงเกิลใหม่ๆกำลังจะตามมาอีกเร็วๆนี้นะคะติดตามได้ทางช่อง YouTube ลำยองหนองหินห่าว Official ค่ะแล้วก็ทางแฟนเพจนกลำยองค่ะเบอร์โทรติดต่องานหน้าเพจเลยนะคะ
โอ้ โอ้โหเอาละครับพี่น้องครับช่วงนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วอาทิตย์หน้าวันเวลาเดียวกันนี้แขกรับเชิญจะเป็นใครจะสวยหรือจะหล่อ อย่าลืมติดตามนะครับพี่น้องครับครัวไทยวาไรตี้สำหรับวันนี้พวกเราสามคนต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านด้วยสวยจริงๆเลยพี่น้องครับขอบคุณ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ะ
คร
ขอบคุณค่ะ
ะ
ับ
และอย่าลืมนะครับพี่น้องครับครัวไทยวาไรตี้ติดตามชมได้ทุกวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้พวกเราทั้งห้าคนลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เหมือนกบเลยอะ
ครัวไทย
วาไรตี้
เอ๊ อีกแล้วโดนอีกแล้ว